แอฟทักษอรส่งคุณพ่อครั้งสุดท้าย ด้วยคลิปวิดีโอที่นนกุลตัดต่อให้ น้ำตาไหล แอฟทักษอรออกมาโพสต์คลิปข้อความสุดซึ้งถึงคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อนในวงการบันเทิงแฟนคลับพร้อมใจส่งกำลังใจให้อย่างเนืองแน่น ในพิธีฌาปนกิจ คุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ คุณพ่อของนางเอกสาวแอฟทักษอร มีบุคคลหลากหลายวงการเดินทางมาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าอาลัย มีช่วงหนึ่งที่แอฟได้กล่าวคำอาลัยให้กับคุณพ่อทำเอากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ แต่ด้วยความเข้มแข็งเธอก็สามารถอ่านทุกประโยคให้คุณพ่อได้รับฟังครั้งสุดท้าย ด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ท่ามกลางกำลังใจของแขกทุกคนที่มาร่วมงาน ล่าสุดแอฟทักษอรโพสต์คลิปพร้อมข้อความสุดซึ้งถึงคุณพ่อ โดยหลังจากเสร็จพิธีงานของคุณพ่อแอฟได้ออกมาโพสต์คลิปถึงคุณพ่อ เป็นคลิปที่นักแสดงหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุลเป็นคนตัดต่อให้ พร้อมเขียนข้อความสุดซึ้งถึงคุณพ่อว่า การได้เกิดมาเป็นลูกพ่อคือสิ่งที่แอฟภูมิใจ การได้มาเป็นที่รู้จักในฐานะแอฟลูกคุณอนุสรณ์สถาปนิกสุดเท่ผู้เป็นที่รักของลูกค้ามากมาย แอฟลูกอาจารย์อนุสรณ์อาจารย์ที่เคารพของลูกศิษย์และสุดท้ายในฐานะแอฟลูกพ่อสอน คุณพ่อที่รักและใจดีกับลูกที่สุด เราสนิทกันมาก มากที่สุดเท่าที่พ่อกับลูกสาวจะสนิทกันได้พ่อเป็นที่พึ่งทางกายและใจให้ลูกเสมอพ่อเป็นคนเดียวในโลกที่แอฟอุ่นใจได้ว่าติดต่อได้ตลอดเวลาสำหรับพ่อลูกสำคัญกว่าสิ่งใดเสมอ แอฟจะจดจำทุกคำพูดคำสอน ทุกหนังสือที่พ่อให้อ่าน โดยเฉพาะหนังสือปรัชญาที่พ่อชอบตอนเด็กๆพ่ออ่านให้แอฟฟังพอตอนโตแอฟกลับได้อ่านให้พ่อฟัง ตอนที่พ่อป่วย แต่พ่อยังยิ้มทุกครั้งที่ลูกอ่านให้ฟังอย่างตั้งใจ ซึ่งแอฟขอยกประโยคหนึ่งที่เรารัก นั่นก็คือเราจะมองเห็นแจ่มชัดด้วยหัวใจ สิ่งสำคัญนั้นไม่อาจเห็นด้วยดวงตา แอฟจะไม่ลืมความรักความผูกพันกอดหอม ในช่วงเวลาความสุขของเรา แอฟขอกราบพ่อด้วยหัวใจ พ่อจะอยู่ในใจลูกเสมอ เครดิตวิดีโอคลิปแอดนนกุลท่ามกลางกำลังใจ และคนในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับที่ต่างเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กันอย่างมากมายฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ